ตอนนี้เรากำลังพาท่านมาสัมผัสกับตำบลห้วยงูตำบลเล็กๆของอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท นะครับตำบลห้วยงูนะครับ80%ของพื้นที่นะครับเราทำการเกษตรคือการทำนานั่นเองนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับเรายังเหลือฟาง มากมายมหาศาลนะครับแทนที่เราจะมาค้นคิดเอาฟางข้าวนะครับมาทำสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ต้องเผาทำให้ภาวะโลกร้อนตอนนี้เรากำลังคิดอยู่นะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ นี่คืออีกไฮไลท์หนึ่งนะครับของตำบลห้วยงูตำบลห้วยงูมีของดีนะครับมีแม่น้ำท่าจีนนะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ผ่ากลางตำบลห้วยงูพอดีนะครับนอกจากเราจะได้น้ำทำการเกษตรจากแม่น้ำท่าจีนแล้วเรายังได้ผักตบชวาซึ่งไหลมากับแม่น้ำท่าจีนนะครับตอนนี้เรากำลังคิดว่าเราจะนำผักตบชวามาทำให้เป็นเงินอะไรได้บ้างนอกจากทำปุ๋ยนะครับเราคิดอยู่แล้วนะครับว่าเราจะเอาผักตบชวากับฟางข้าวมาสร้างเป็นกระดาษเพื่อเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อเป็นถุงหิ้วเพื่อเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับในอนาคต ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ